อก็จบนะคะ ตระกูลอก็จบ อันนี้ลูกชายของแม่นะคะ ยินดีด้วยเลย แอ เอฟ เออ เอก เนี่ย ไอ้ตระกูลอสี่คนนี้จำได้จำชื่อได้นะคะ เออบาส ช่างยนต์เหรอบาสก็ช่างยนต์เหรอลูก โอ้ดีจังเลย ดีจังเลย ลูกชายจบ ทำไม แกหล่อน้อยกว่าคนอื่นนิดหน่อยอ่ะบาส ยิ้มยิ้มสู้นะลูกนะ ยิ้มสู้นะ เอาจับที่หน้าอกระหว่างอกอ๋อ ใช่ใช่เอานิ้วชี้ช้อน มันจะได้สวยเหมือนกันนิ้วชี้ช้อน ใครไม่รู้จักนิ้วชี้แม่จะหยิกหู ช้อน เออ หน้าอกใครหน้าอกมันดูช่างภาพกิติมศักดิ์จะจัดแถว จัดได้หรือยังคะเนี่ย ได้หรือยังคะ เออทุกคนจะต้องเห็น จะต้องเห็น